สวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ควบคุมหลอดไฟสองหลอด และสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียวสองตัว ควบคุมหลอดไฟสามหลอด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งควบคุมหลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สอง สวิตช์ทางเดียวตัวที่สองควบคุมหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ จุดนี้จะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว สวิตช์ทางเดียวตัวนี้นะครับจะเป็นของ Schneider จะมีรูการต่อใช้งานอยู่สี่รูนะครับ รูที่หนึ่งและรูที่สองก็จะต่อถึงกัน รูที่สามและรูที่สี่ก็จะต่อถึงกัน รูที่หนึ่งและรูที่สอง แอล หนึ่ง รูที่สามและรูที่สี่ คอม สายลายออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียว แอล หนึ่ง จะเข้ารูที่หนึ่งหรือรูที่สองก็ได้นะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียว คอม จะออกรูที่สามหรือรูที่สี่ก็ได้นะครับ สองรูนี้ก็จะต่อถึงกัน ออกจากสวิตช์ทางเดียว คอม ก็จะไปเข้าตัวหลอดไฟนะครับ เราจะเอาสายลายมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ เราจะไม่เอาสายนิวตันสายที่ไม่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง แอล หนึ่ง จะมาเข้ารูที่สองนะครับ จำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง แอล หนึ่ง ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ของสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้า แอล หนึ่ง ของสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะไปเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะไปเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง และออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ก็จะไปเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม สายลายจะมาเข้าสวิตช์ทางเดียว แอล หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียว คอม ก็จะไปเข้าหลอดไฟนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่งก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ และออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ สายนิวตันสายสีฟ้าออกจากล่างเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ สายนิวตันของหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับก็จะต่อถึงกัน สายลายสายสีน้ำตาลสายที่มีไฟนะครับสายนิวตันสายสีฟ้าสายที่ไม่มีไฟนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากล่างเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง แอล หนึ่ง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง แอล หนึ่ง ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง แอล หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง คอม ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง คอม ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง คอม ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สาม สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟนะครับ เราจะเอาสายลาย สายที่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ เราจะไม่เอาสายนิวตัน สายที่ไม่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการเปิดปิดหลอดไฟนะครับ สายนิวตัน สายสีฟ้า ออกจากล่างเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง หลอดไฟหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง หลอดไฟก็จะดับนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง หลอดไฟหลอดที่สามก็จะสว่าง ปิดสวิตช์ทางเดียว หลอดไฟก็จะดับนะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ควบคุมหลอดไฟสองหลอด และสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ